สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรบ้านโพนค้อ นี่มาพบกับสมาชิกกลุ่มไม้กวาดขวดพลาสติกบ้านโพนค้อกำลังทำงานกันอยู่ วันนี้เรามีรายการพิเศษนอกจากมาแนะนำเรื่องการถักไม้กวาด ก็มาแนะนำเรื่องการโหลดแอป ไหนพี่ผมดูหน่อย แอปอะไรนะ แอป unii โหลดได้หรือยัง
ทำไมหมุนติ้วๆ อยู่อะ
มันกำลังโหลดอยู่ คนนี้ได้แล้วนะ โอเค ได้แล้วก็กดอนุญาตไปเรื่อยๆ ครับ กดอนุญาตไป กดอนุญาตไปเรื่อยครับ อนุญาตไปเรื่อย นี่ขึ้นแล้วครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เลย
แล้ว
ใส่เบอร์โทรศัพท์เลยครับผม
ของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป อันนี้กำลังโหลดอยู่ใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
เข้าไปเปิดเลยครับ ถ้าได้แล้วเข้าไปเลย
ใส่แล้ว
มันใช้หลายคนมั้งพี่
ทำไงต่อคะ
คลิกรับหมายเลข OTP ครับ
เอาตัวเอไปก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมาแล้วก็กดตกลงนะครับ ลองแล้วค่อยสอนกันต่อนะครับ นี่พอไอ้เลข OTP มาแล้วก็กดตกลง โอเค เมื่อกี้มาแล้วครับ
มาแล้ว รออยู่ มันช้า
เอาใส่ชื่อเข้าไป
22
ชื่อนามสกุลของเราเข้าไปเลย
ชื่อแล้วไหม
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดต่อกันได้ครับ อันนี้กำลังให้โหลดแอป unii นะครับ เพื่อใช้ในการซื้อขายขยะ ซื้อขายเส้นพลาสติก ซื้อขายไม้กวาด ต่อไปใครมีเส้นพลาสติก ใครมีขวดนะครับ ขวดที่จะทำไม้กวาดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขายผ่านแอปได้เลย ไม่ต้องเอาไปมารวมกันนะครับ เพื่ออยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เราสามารถที่จะขายขยะที่บ้านได้ ขายเส้นพลาสติกที่บ้านได้ ขายฝาขวดที่บ้านได้
ตกลงใช่ไหม
กดตกลงเลยครับผม ต่อไปกดตกลง
คิวไปตกลง
ตอบไม่หมด
ลงต้องคลิกตรงนี้ก่อนครับ
ไม่ใช่ตอบไม่หมดเนาะ
ไม่รู้อะ
ของแหวนมัน
อีเมลไม่ต้องครับ ก็อันนี้ก็เลขบัญชีไม่ใส่ก็ได้ครับ ถ้าเราจะให้โอนเงินผ่านธนาคารก็ใส่เลขบัญชีไว้ของเราไว้ ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร ครับ อันนี้ก็บอกไว้ภายหลัง เลขบัญชีไว้ภายหลัง ทีนี้ถ้าเราจะขายขยะนะครับ เราก็กดตรง unii รีไซเคิลนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ ทีนี้เราก็เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นชื่อผม ผู้ซื้อที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ ผมก็จะเห็นคณะใครโพสต์ขายผมก็จะเจอ เราก็นะครับ ฉันต้องการขายกับร้านนี้ ร้านหมอเดียวเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็เพิ่มของ เราถ่ายรูปขวดก่อน สมมุติเราจะขายขวด ลองถ่ายรูปขวดก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ครับ ถ่าย
ถ่ายรูป
เพราะว่าในกล้องไม่มีรูปขยะไหม มีไหม
ไม่มี
เอาถ่ายนี่ก็ได้ครับ ถ่ายขวด
ถ่ายเลย
สมมุติว่าจะขายขวด ออกก่อนก็ได้ครับ
ช้ามาเดียวให้น้อง
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ เราเข้ามาที่นี่ครับ นี่มาที่ unii ก็เดี๋ยวรอร้าน หาร้านนิดนึงครับ กำลังหาร้านให้ ร้านที่แนะนำที่ใกล้ที่สุด นี่ครับ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นว่าอะไร
ก็จะขึ้นชื่อผมเนาะ
เราต้องเข้ามาตรงเพิ่มของใช่ไหมหมอเดียว
ใช่ครับผมฉันต้องการขายกับร้านนี้โอเคนะครับ แล้วก็กดเพิ่มของก็ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปสินค้า
ถ่ายรูปสิ รูปที่ถ่าย
ถ่ายหรือยังครับถ่ายแล้วก็เพิ่มของต่อไปเราถ่ายเมื่อกี้เราถ่ายรูปขวดเนาะนี่มันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะขายอะไรครับ เราจะขายขวดสมมติเมื่อกี้เป็นรูปขวดพลาสติกก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็กดเพชรเขียวใช่ไหมสมมติเราจะขายเพชรเขียวอันนี้เพชรใสเนาะเราก็เลือกอย่างนี้นะครับ สมมติเราจะขายเพชรเขียว ใส่เข้าไปครับ ใส่น้ำหนักเข้าไป
อ๋อขวด
ใส่เลยครับน้ำหนักเอาสัก5 กิโลสมมติว่า5 กิโล5 กิโล5 กิโลแล้วก็กดยืนยัน ยืนยันแล้วก็ต่อไปก็ใส่น้ำหนัก ใส่น้ำหนักเสร็จแล้วเนาะดำเนินการต่อครับ กดดำเนินการต่อแล้วก็นะครับกดเริ่มนัดการซื้อขาย
อ๋อ
ก็ใส่วันที่สมมติว่าเราจะขายพรุ่งนี้กดเลยครับก็ใส่สมมติเราจะขายพรุ่งนี้ตอนเย็นเอาสะดวกตอน5 โมงเย็นพรุ่งนี้กดตกลง กดตกลงกดเวลาเอาตอนเย็นครับ6 โมงก็ได้ครับ5 โมงเอา5 โมงสมมติ5
เลือกเวลา
โมง
เลือกเวลา
เลือกเวลาตรงนี้ครับ5 โมงแล้วกดสร้างการนัดหมายคุณต้องการสร้างการนัดหมายนี้หรือไม่ใช่ฉันต้องการสร้างการนัดหมายเห็นไหมครับ มันก็จะมาโผล่ที่ผมนะเดี๋ยวมันก็จะมาโผล่ที่ผมนะครับ อันนี้คือการ
อืม
ซื้อขายขยะออนไลน์ เราต้องการขายไม้กวาดต้องการขายเส้นเราก็โพสต์ลงไปเลย ผมก็จะเห็นทันทีผมก็จะให้ลุงกรมารับให้น้อยมารับให้ใครก็ได้ออกมารับนะครับ
ค่ะ
ต่อไปใครอยากขายขยะวันไหนอยู่ก็ได้อยู่บ้านตัวเองไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้นะครับ
อันนี้สมมติว่า
อืม
เราก็เลื
จ้า
สมมติอยากขายไม้กวาดก็คือโพสต์ไม้กวาดลง
อกว่าเราจะขายขวดหรือขายอะไรเราก็เลือกลงไป สมมติจะขายขวดใสแล้วก็ใส่ปริมาณลงใส่ปริมาณครับผม
ว่า ปริมาณว่ากิโลกิโล
ขอให้มัน
ใช่ใช่ครับ
ว่าจ้ะ
อันนี้เป็นการขายขยะ
ความมัน
เดี๋ยวลองดูนะครับใครได้ลองดูอันนี้ก็เป็นการสาธิตการซื้อขายขยะ
ความ มัน
ผ่านแอปยูนี่ขายซื้อขายขยะออนไลน์นะครับ
เครื่องบิน
ต่อไปเราจะขายขยะขายขวดขายอะไรก็ได้
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะมาเรีย
เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
ถ้าเราอยากขายไม้กวาดเรา